สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม Football Life ครับทัศนบรรบานด้านกีฬาฟุตบอลนะครับมา พูดถึงฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 13 กันหน่อยนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ ตอนกลางคืนนะครับตั้งแต่ 2:30 เป็นต้นไปก็จะมีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 14 นัดกลางสัปดาห์นะครับไล่ไปในคืนวันอังคารคืนวันพุธคืนวันพฤหัสนะครับก็ มาสรุปกันก่อนว่าหลังจากจบนัดที่ 13 ของฤดูกาลไปนะครับต้องบอกว่าเป็น1ใน 3 ส่วนของการแข่งขันทั้งหมด 38 นัดก็ว่าได้นะครับผลการแข่งขันของแต่ละคู่เป็นอย่างไรไปสรุปกันก่อนที่จะไปดูเรื่องของตารางคะแนนนะครับ คู่แรกครับอาร์เซนอลชนะนิวคาสเซิล2-0ลิเวอร์พูลชนะเซาท์แฮมป์ตัน4-0นะครับนอริชซิตี้เสมอวูฟแฮมป์ตัน0-0คริสตัลพาเลซแพ้แอสตันวิลล่า1-2ไบรตันเสมอลีดส์ยูไนเต็ด0-0เบรนท์ฟอร์ดเฉือนชนะเอเวอร์ตันไป1-0แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเฉือนชนะเวสต์แฮมไป2-1เลสเตอร์ซิตี้ชนะวัตฟอร์ด4-2และคู่สุดท้ายซูเปอร์บิ๊กแมตช์นะครับเชลซีเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขออภัยครับ1-1นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเกมที่ แฟนๆปีศาจแดงอาจจะต้องเชียร์ด้วยการเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับผลการแข่งขันไม่ได้มีอะไรย่ำแย่นะครับสำหรับปีศาจแดงเพราะว่าทั้งหมดเล่นไปตามสถานการณ์การจัดตัวของผู้จัดการทีมชั่วคราวอย่างไมเคิลคาริกนะครับ ก็เจียมเนื้อเจียมตัวนะครับ drop ทางด้านของคริสเตียโนโรนัลโดเอาไว้ที่ข้างสนามนะครับแล้วก็กองหลังเมื่อแฮร์รี่แม็กไกวร์โดนแบนก็ใช้เท่าที่มีครับเอาเอริกไบยี่ลงมายืนคู่กับวิกตอร์ดินเดเลฟแล้วก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเยี่ยมนะครับสำหรับคู่เซนเตอร์โดยเฉพาะดินเดเลฟนั้นถือว่า เป็นหัวใจในแนวรับเลยนะครับร่วมกับดาวิด ดีเคอาร์ที่เซฟจังหวะสำคัญได้สวยๆหลายครั้งเหมือนกัน ส่วนวิงแบ็กซ้ายขวานะครับซ้ายเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวนะครับจากลุคชอที่น่าจะมีปัญหาการบาดเจ็บก็ให้อเล็กซ์เตเลสลงมาขวาเป็นอารอนวานบิซาก้า แล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะครับ ทางด้านของคาริกใช้ผู้เล่นที่มีทักษะในการทำลายเกมคู่แข่ง 3 คนลงพร้อมกันเลยนะครับปกติจะมีการสลับกันลงแต่เมื่อคืนนี้ลงพร้อมกันเลยทั้งเนมันยามาติช เฟร็ดแล้วก็สกอตแม็กโทมิเน่นะครับโดยเฉพาะเฟร็ดเนี่ยนอกจาก จะต้องมาช่วยในเกมรับแล้วก็มีหลายๆจังหวะนะครับที่เติมเกมรุกขึ้นไปนะครับแล้วก็มีการลุ้นมีโอกาสได้ลุ้นทำประตูด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับก็มีบรูโน่แฟร์นันส์นะครับมาคัสแรดฟอร์ด ที่ ป้วนเปี้ยนอยู่ด้านหน้านะครับก็ ถือว่าเมื่อคืนนี้นะครับทางด้านของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยนะครับคว้าคะแนนที่มันค่อนข้างจะ เดี๋ยวเมื่อคืนอีกหนึ่งคนนะครับก็คือเจดอนซานโชนะครับที่ ที่ลงมาคู่กับแรดฟอร์ดแล้วก็เป็นคนยิงประตูขึ้นนำให้กับแมนยูจากเกมโต้กลับนะครับ เปอร์เซ็นต์ครองบอลแน่นอนครับเชลซีพับสนามบุกกดดันใส่แมนยูตลอดทั้งเกมนะครับแล้วก็ปีศาจแดงแทบจะไม่ได้มีโอกาสหืออืออะไรเลยนะครับนอกจากจังหวะที่แมนยู ได้เสียเตะมุมนะครับให้กับ เชลซีนะครับเมื่อเชลซีเปิดฟรีคิกเข้าไปแล้วก็ไม่สามารถจบสกอร์ได้บอลถูก เปิดไปถึงบรูโน่แฟร์นันด์นะครับแล้วก็เลยจุดพลุยาวขึ้นหน้ามาบริเวณ วงกลมกลางสนาม นะครับก่อนที่ทางด้านจอร์จินโญ่เนี่ยจะพยายามเอาเท้าขวาดูดบอลลงแต่ว่าการกะน้ำหนักมันไม่ดีนะครับแล้วก็เขาเหลือตัวเดียวนะครับบอลมันก็เด้งห่างตัวทำให้เจดอนซานโชเนี่ยฉกบอลแล้วก็ทะลุขึ้นไป ทางซ้ายก็มีมาคัสแรดฟอร์ดวิ่งทำทางด้วยนะครับสุดท้ายซานโชก็เลือกที่จะโยกหลอกเอดูอาร์เมนดี้แล้วก็ยิงเข้าเสาแรกไปให้แมนยูขึ้นนำนะครับนาทีที่50แต่ว่าแมนยูเองก็มาพลาดนะครับจากทางด้านของอารอนวานบิสซาก้าถึงว่าการฟาวของวานบิสซาก้านั้นก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านนะครับจะให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้แต่เมื่อผู้ตัดสินให้มันก็ต้องเป็นจุดโทษนะครับมันเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้สุดท้ายก็จอร์จินโญ่นะครับที่ทำพลาดก็มายิงแก้ตัวตีเสมอเป็น1-1จบเกมก็ทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้ครับเป็น1คะแนนที่มันมีค่าสำหรับแฟนๆปีศาจแดงนะครับเพราะว่า ในช่วงกลางสัปดาห์ก็จะมีโปรแกรมที่จะต้องเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลในช่วงคืนวันพฤหัสนะครับแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยตอนนี้มีคะแนนนำหน้าแมนยูอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับแมนยูจะต้องเก็บอาร์เซนอลให้ได้ไม่ฉะนั้นแล้วโอกาสที่จะกลับมาก็จะเหนื่อยเพิ่มนะครับแม้ว่าตอนนี้กำลังมีข่าวว่ากำลังจะแต่งตั้ง ราฟ รังนิกนะครับมาเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวเซ็นสัญญา6เดือนนะครับให้จนถึงจบฤดูกาลก่อนที่จะมาคุยกันต่อว่าจะได้ถาวรหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ก็ยังใช้ไมเคิลคาริกขัดตาทัพไปก่อนชั่วคราวนะครับก็ไม่รู้ว่ากลางสัปดาห์นี้รังนิกจะพร้อมหรือเปล่านะครับ อ่ะ ทีนี้เมื่อเราไปพูดถึงแมนยูแล้วนะครับ ทางด้านของ ทีมใหญ่ๆอื่นๆนะครับอย่างลิเวอร์พูลอันนี้ไม่ต้องลงลึกรายละเอียดมากนะครับชนะซัมตันไป4-0ก็เป็นอะไรที่ ถ้าจะพูดถึงลิเวอร์พูลก็คงจะต้องรักษาเรื่องของความคงเส้นคงวานะครับเพราะว่าอย่างบางนัดเนี่ยฟอร์มที่ดีมากก็เอาชนะคู่แข่งได้ด้วยสกอร์ค่อนข้างเยอะแต่วันไหนที่ฟอร์มหลุดนะครับก็มักจะทำแต้มหกเรี่ยราดนะครับอย่างเช่นเกมที่ เสมอเชลซี 1-1 ทั้งที่เชลซีเหลือ10คนตั้งแต่ครึ่งแรก นะครับเสมอเบรนท์ฟอร์ด 3-3 เสมอไบรตันในบ้านตัวเอง 2-2 ทั้งที่นำก่อน 2-0 นะครับส่วนเกมที่เสมอกับแมนซิตี้นั้นก็ไม่ได้ถือว่าเสียหายอะไรมากมายนะครับเพราะว่าเป็นแชมป์เก่าด้วยแล้วก็เป็นทีมใหญ่ที่ขับเคี่ยวแย่งแชมป์กันมาในช่วง 2-3 ปีหลังด้วยนะครับ นั้นลิเวอร์พูลก็ต้องระมัดระวังถ้าขจัดปัญหาเรื่องการเสียแต้มแบบไม่จำเป็นได้แน่นอนครับหงแดงก็จะได้ลุ้นแชมป์แบบยาวๆแน่นอนนะครับ อีกหนึ่งทีมครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ไม่ได้มีอะไรเรื่องของสกอร์นะอาจจะดูผิดคาดนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าชนะแค่2-1 แต่ถ้าหากเราติดตามแมนซิตี้มาในตั้งแต่ปีที่แล้วนะตั้งแต่ที่กุนอาเกโรไม่มีเนี่ยนะครับโดยเฉพาะมาปีนี้ยิ่งชัดเจนว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าทำทีมแบบเน้นผลการแข่งขัน นะครับไม่ได้มาจะต้องแบบบุกกดดันยิงเอาเป็นเอาตายยิงกันทิ้ง 4-5 ลูกไม่ใช่คือนัดไหนยิงได้ยิงนะครับแต่ว่าถ้านัดไหนดูสถานการณ์ว่าคู่แข่งวางแผนมาดีแพ็คแน่นรับเหนียวแมนซิตี้ก็จะเคี่ยวนะครับอย่างเกมกับเวสต์แฮมเมื่อคืนนี้ก็ค่อยๆนวดไปนวดไปนวดไป นะครับ ได้ประตูนำ1ลูกก็ค่อยๆนวดไปไม่ผีผลามนะครับ แต่ว่าเมื่อคืนนี้แมนซิตี้อาจจะผิดหวังตอนช่วงท้ายคือ พอได้ประตูนำ 2-0 แล้วเนี่ย ก็เหมือนผู้เล่นแนวรับ จะเสียสมาธินะครับแล้วก็โดนทางด้านของลาซินี่ยิงตีไข่แตกแบบสุดสวยนะครับทำให้ทั้งเป๊ปทั้งเอดิสันผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับสีหน้าบอกบุญไม่รับเลยนะครับคือ3แต้มได้แน่ๆแต่ว่านะมันเสียคลีนชีท แบบวินาทีสุดท้ายพอดีเลยนะครับก็เป็นเรื่องที่ แมนซิตี้เองก็ยังเคี่ยวครับแม้ว่ายิงประตูได้แค่27หรือ27ประตูจาก13นัดถ้าเทียบกับ แมนซิตี้กับเชลซีกับลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็ดูว่ามันไม่ใช่ยี่ห้อของแมนซิตี้นะแต่ว่า ก็คงจะไม่แคร์นะครับนะทางเป๊ปแล้วก็ลูกทีมก็คงจะไม่แคร์ถ้ายังคว้า3คะแนนไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเชลซีจ่าฝูงครับก็ เมื่อคืนนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับเสมอกับแมนยูไปก็นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่เชลซีเจอกับทีมใหญ่แล้วไม่ชนะ นะครับเชลซีไปเยือนลิเวอร์พูลก็ทำได้ดีกว่านะครับได้ประตูขึ้นนำก่อนแต่ก็ก่อนที่จะมาพลาดในช่วงก่อนจะจบครึ่งแรกแล้วเสียจุดโทษให้กับลิเวอร์พูลไปนะครับครึ่งหลัง แม้จะเหลือ10คนแต่เชลซีก็ยันลิเวอร์พูลอยู่แล้วเล่นแบบน่าชนะเสียด้วยซ้ำนะครับแล้วก็พอมาเจอกับแมนซิตี้นะครับเชลซีก็แพ้รู้สึกจะแพ้ไป 1-0 แล้วมาเจอกับแมนยูก็ มาเสมอ 1-1 เอาจริงๆเชลซีเมื่อคืนเนี่ยบุกแล้วยิงไม่ได้ เอาจริงก็ถ้าพูดกันแบบภาษาฟุตบอลคือมันมีโอกาสแพ้ด้วยนะครับหลังจากที่โดนแมนยูขึ้นนำเพราะว่าถ้าไม่ได้จุดโทษ ก็ยังไม่ได้คุกคามทางด้านดาวิด เดเคอามากนักนะครับแม้ว่าเดเคอาจะมีจังหวะช็อตเซฟสวยๆก็ตาม นะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าการที่เชลซีถ้าเชลซีจะพลาดแชมป์ฤดูกาลนี้นะผมใช้คำนี้ถ้าเชลซีจะพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีก ก็อาจจะมาจากโปรแกรมที่เจอกับทีมใหญ่ด้วยกันเจอกับทีมที่ลุ้นแชมป์ด้วยกันแล้วเชลซีมักจะไม่ชนะ แต่เวลาเจอกับทีม กลางๆล่างๆเนี่ยเชลซีมักจะทำได้ดีและเก็บชัยชนะได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปแต่อย่างไรก็ตามครับเชลซีนะครับเมื่อจบ13นัด นะครับไปแล้วเนี่ยก็ยังนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับไปลองดูคะแนนอันดับตารางคะแนนดูกันสักนิดหนึ่งนะครับแข่งครบกันทั้ง13เหลือ1คู่เมื่อคืนเลื่อนนะครับจากสถานการณ์เรื่องของสภาพอากาศนะครับหิมะตกหนักที่เทิร์ฟมัวนะครับเบอร์ลี่กับสเปอร์นั้นเลื่อนนะครับแข่งต่อไม่ได้ก็เดี๋ยวค่อยดูว่า ทางพรีเมียร์ลีกเขาจะกำหนดวันแข่งเมื่อไหร่นะครับตอนนี้ยังไม่ทราบ ก็เท่ากับมีเบอร์ลี่กับสเปอร์ที่แข่ง 12 นัดที่เหลือก็ 13 หมดแล้วนะครับเชลซีนำเป็นจ่าฝูงนะครับมี 30 คะแนน ยิงได้ 31 เสียไป 5 นะครับแล้วก็ลูกได้เสียนี่บวก 26 นะครับส่วนแมนซิตี้ชนะก็ขึ้นมาเป็นที่ 2 แซงลิเวอร์พูลกลับมาเหมือนเดิมนะครับมี 29 แต้มตามหลังเชลซีแค่คะแนนเดียวแล้วนะครับยิงได้ 27 เสีย 7 บวก 20 นะครับลูกได้เสียก็ไล่ๆกันนะครับอยู่ในหลัก 20 ส่วนลิเวอร์พูลครับเมื่อแมนซิตี้ชนะลิเวอร์พูลก็ต้องหล่นมาอยู่ที่ 3 นะครับมี 28 คะแนน ยิงได้ 39 เสีย 11 บวก 28 นะครับลูกได้เสียลิเวอร์พูลดูดีกว่าเชลซีเล็กน้อย นะครับแม้ว่าประตูได้จะค่อนข้างเยอะแต่ลิเวอร์พูลเองก็เสียประตูเยอะเหมือนกันแต่ 3 นัดหลังสุดทุกถ้วย หงแดงเก็บคลีนชีทได้นะครับนี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีหลังจากแพ้เวสต์แฮมมา 2-3 หลังจากนั้นมาก็ยังไม่เสียประตูเลยนะครับ ส่วนเวสต์แฮมนะครับแพ้แมนซิตี้ 2-1 ก็ยังอยู่ที่ 4 นะครับเพราะว่าลูกได้เสียเนี่ย ดีกว่าอาร์เซนอลนะครับส่วนอาร์เซนอลชนะ นิวคาสเซิลมาก็มี 23 คะแนนเท่ากับเวสต์แฮมนะครับแต่ประตูได้เสียของอาร์เซนอลติดลบ2เวสต์แฮมบวก8นะครับทำให้ปืนใหญ่ต้องอยู่ที่ 5 ต่อไปแต่ว่าแน่นอนครับกลางสัปดาห์คืนวันพฤหัสอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนแมนยู ทีนี้แหละทั้งแมนยูทั้งอาร์เซนอลเดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ อันดับ 6 ตอนนี้เป็นหมาป่าวูฟแฮมตันนะครับแหมเสียดายนะครับเจอกับ เจอกับทีมนอริชท้ายตารางนะครับเสมอ 0-0 ก็เก็บเพิ่มได้แต้มเดียวมี 20 คะแนน แล้วก็สเปอร์เมื่อคืนไม่ได้แข่งนะครับคะแนนก็เลยหยุดอยู่ที่ 19 นะครับอันดับ 8 เป็นแมนยูนะครับเสมอกับเชลซีก็ขึ้นมาเป็น 18 คะแนนเท่ากับไบรตันและเลสเตอร์แต่ว่าประตูได้เสียเนี่ยแมนยูติดลบ1ไบรตันลบ2เลสเตอร์ลบ3นะครับแมนยูก็เลยอยู่อันดับ 8 นะครับส่วนอันดับ 11 ก็เป็นทางด้านของคริสตัลพาเลซนะครับมี 16 คะแนนเท่ากับเบรนท์ฟอร์ดแอสตันวิลล่าของเจอราร์ดเก็บ 6 แต้มเต็มนะครับ2นัดหลังสุดก็ขึ้นมาอยู่ที่ 13 มี 16 คะแนนนะครับมีคะแนน ตามหลังสเปอร์อันดับ 7 อยู่แค่ 3 แต้มนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยสเปอร์ติดลบ6นะครับสเปอร์ติดลบ6แอสตันวิลล่าติดลบ3นะครับเพราะนั้นถ้านัดต่อไปนะครับแอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้นะครับถ้าเก็บได้เนี่ยวิลล่าจะขึ้นไปมี 19 คะแนนนะครับโอ้โหเรียกว่าจะพุ่งขึ้นไปอยู่ท่อนบนของตารางทันทีเลยนะครับสำหรับ ลูกทีมของสตีเฟนเจอราร์ดดีน่าดูมากนะครับกลางสัปดาห์ อันดับ 14 เป็นเอเวอร์ตันนะครับมี 15 คะแนนลูกทีมของราฟาเอล เบนิเตสครับ5นัดหลังสุดแพ้ 4 เสมอ 1 นะครับแล้วก็ถ้านับ 6-7 นัดหลังนี่คือไม่ชนะใครเลยนะครับโอ้โหย่ำแย่มากแล้วกลางสัปดาห์คืนวันพุธเนี่ย ราฟาจะพาเอเวอร์ตันเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลด้วยถ้าแพ้อีกแล้วแพ้ด้วยสกอร์ย่อยยับราฟาเอล เบนิเตสก็อาจจะโบกมือลา กูดิสันพาร์คตามโอเล่กุน่าโซชาไปก็เป็นได้นะครับ ส่วนเซาท์แฮมป์ตันนะครับอยู่อันดับ 15 นะครับมี 14 แต้มวัตฟอร์ดอันดับ 16 มี 13 แต้มลีดส์ครับ 12 แต้มอยู่อันดับ 17 นะครับแล้วก็ ทีมสีแดงโซนท้ายตารางตกชั้นนะครับเบิร์นลี่มี 9 แต้มนอริชมี 9 แต้มและนิวคาสเซิลมี 6 คะแนนจากการเสมอ 6 นัด แล้วก็เป็นทีมเดียวที่ยังไม่ชนะใครนะครับ ส่วนโปรแกรมนัดที่ 14 กลางสัปดาห์นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้แอดมินจะมาฟันธงให้อีกทีนึงครับ อัปเดตให้ทราบกันคร่าวๆ จะได้เตรียมตัวนอนดึกตื่นมาเชียร์บอลทีมเชียร์ของตนเองนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับ ตั้งแต่คืนวันพรุ่งนี้นะครับ นิวคาสเซิลเจอนอริชซิตี้นะครับลีดส์เจอคริสตัลพาเลซเซาท์แฮมป์ตันเจอเลสเตอร์วูฟแฮมป์ตันเจอเบิร์นลี่วัตฟอร์ดเจอเชลซีเวสต์แฮมเจอไบรตันเอเวอร์ตันเจอลิเวอร์พูลนะครับแอสตันวิลล่า เจอกับแมนซิตี้สเปอร์เจอเบรนท์ฟอร์ดและคู่สุดท้ายแมนยูเจอกับอาร์เซนอลนะครับ เดี๋ยวมาว่ากันพรุ่งนี้เอาสรุปคร่าวๆ แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พ่ออุ้ม Football Life อย่าลืมนะครับ แอดมินมีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสมอง MR Herb 365 BB นะครับ ท่านใดที่ทำงานหนักนอนดึกนอนไม่ค่อยหลับนะครับ มีส่วนผสมของใบแปะก๊วยที่จะช่วยบำรุงสมองและระบบไหลเวียนของโลหิตรับประทานเพียงแค่ 1-2 แคปซูลก่อนนอนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้โปรโมชั่น 1 กล่อง 590 บาทนะครับ ถ้าสั่ง 3 กล่องก็จะสุดประหยัดเข้าไปอีกนะครับ เพียง 1,290 บาทเท่านั้นสนใจติดต่อสั่งซื้อ 0809453874 แล้วพบกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ